เอาลงพื้นดินเลย
ท่านผู้ชมพามาดูมะนาว
คือเฮาบ่ต้องไป
มะนาวดกมากค่ะ
เน้นอย่างที่มาเฮ็ด ออกนอเลยดูนะ
สวยมากดู
เอาเอาน้ำใส่ขวดครับ
พูดนะ
น้ำ
ว้า
มีแทงอยู่ มันปล่อยมาเออ มันมันต้นมันแก่แล้ว
แบบเลี้ยงวัวค่ะ
เออต้นมันแก่
ตอนนี้เล็กอยู่สกลนค
ตอน ตอนปลูกใหม่ๆนั่นนี่แต่แนวนี้แหละ
ร อำเภอพรรณานิคม
แบบนี้ นี่
นี่
โดกๆไปนี่แต่ลูกใหญ่เด้ นี่ ตอนปลูกที่แรกนะมันสิโดกๆไปเนี่ย
ดกมาก
อันนี้ตอนนะที่เห็นว่าที่มันตายนะตอนนะบ่ได้งานช่วงปีที่แล้วเนี่ยที่ตอน
ปลูกใส่วงบ่อ มันจะมีกิ่งตอนเนี่ยค่ะ รอยตัด
ที่แต่งเนี่ยบ่ได้พ่นน้ำเลย
กิ่งตอนดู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 
มันกระโดดแล้วมันเกือบปี
ดูค่ะ
อันนี้เราลงพื้นอันนี้
สวยมากๆเลย
เมื่อว่า เมื่อว่าที
อืม
เมื่อว่าทีเอา
คือจริงๆช่วงนี้มะนาวมันมันก็เริ่มแบบ มันเก็บเป็นรุ่นๆเนาะ ของเล็กมันมันเริ่ม
ลง
มันเริ่มหมดไง
แล้วออกบ่มีเอาออก
เนี่ยอันเนี้ยสวย โอ้ สวยสวยมากเลยค่ะ
คือ ตัวนี้เนี่ย ให้เขา
ตัดแบบเป็นพุ่ม
ป้องกันใกล้เคลียร์ปูนที่มันมีนา
พูดนะ โอ้ยงามคัก
เอาลงถึงเลยบ่ต้องไปรอผลมัน
งามคัก
อืม
พูดนะ
มันยกอะไรนะเว้ยแค่
สวยมาก
ยกอะไรมันต้องมีในมีมีมีเนี่ยคือตัวนี้ตาย พอต้นตายเขาแบบ
โอ้โห
โกหินนี่ออกคือตัวนี้ก็บอนตายโกหินนี่ไปก่อน
สวย พูดนะ
โกหินออกเอาแก่นมันออก
สะออนแป้นพิจิตรจ้ะมะนาวแป้น
เอากระหา หาพันธุ์ที่มัน
อ่า ดู
เออเอาพันธุ์ที่หวานนี่
นี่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  มีรอย
เอาที่หวานนี่
ตัดกิ่งพันธุ์ค่ะ นะ สะออน แค่ต้นเดียว อันนี้ก็มีค่ะ
ขึ้นกับบ่ได้ ขึ้น
เดินดูเป็นสวนมะนาวปลูกใส่วงบ่อ
มันน่าจะเป็น มันจะ
บ่อนี้กว้างร้อยยี่สิบไหม
คนเขา
ไม่ไม่ไม่ได้ถามกะจากสายตานะคะ
ให้จะไหนเมื่อขึ้น ให้จะไหนเมื่อขึ้น
นี่ดู
โอ้ไม่ได้
ออกเป็นรุ่นๆเลย ปุ๋ยใส่ขี้วัวค่ะแล้วก็มีน้ำ
พอได้พื้นที่หน้าบ้านผมเดียวกัน เออบางมอนคนหน้าบ้านบางมอน
ใส่น้ำหยด
ได้ปลูกไว้น่ะแกปลูกได้เงาลำไยเด้
อืม เนี่ยโอ้
ฟัง
สวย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 
เฮ้อ เดี๋ยวนี้นะบนพอมันขึ้นมาปุ๊บพอพอต้นมันโตปุ๊บ
นะคะมีรังนกด้วย
ที่ราก
อ่า
รากแผ่กระจายออกมา
ก็ตอนกิ่งขายด้วย เนี่ยนี่นี่นี่
ขึ้นเป็นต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 ้นไม่ได้เอาไปดูได้เลยเดี๋ยวกลับไม่ให้แอมพาไปดู
นี่ออกดอกใหม่ค่ะ เนี่ยโอ้โห
นี่ หาต้นงามต้นมันอย่างนั้น ต้นนี้พอนอ
อืม
ต้นไม้เกิดแพร่มันมาเลย
ตอนกิ่งขายแล้วก็ อู้ดูค่ะ เนี่ยเล็กเคยลงคลิปนะว่าสั่งมะนาวให้ออกดอกนะใส่ขี้วัว ขี้วัวออกจริงค่ะท่านผู้ชม อืม สวยเนาะ นี่ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยอะ มะนาวนี่ขาดไม่ได้นะคะ ต้มยำทำแกงใส่ส้มตำแล้วก็ กินกับน้ำอุ่นเนาะ
ถ้าเอาลงปุ๊บมัน
เนี่ยขับไขมันดีมาก
มันใกล้
นั่นค่ะ
แล้วก็พอหาออกมาปุ๊บ
ตัดหญ้าอู้สวย สวยค่ะท่านผู้ชม พาไปดูคอกวัว อู้เล็กชอบตัวนี้ตัวนี้ดกมาก ดกมาก
โอ้ยตอน
ดู มาดูคอกวัว ตอนนี้อยู่สกลนคร อำเภอพรรณานิคม เนี่ย ชีวิตแบบ โอ้ย ชอบจังเลย อยู่แบบสงบสงบมีไก่ นี่ค่ะ ไก่ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็น เป็นขี้ไก่เนาะ เป็นตะแกรง เป็นคอก แล้วก็เป็นเขาให้อาหารไก่ วัวค่ะ วัว ขี้วัว เป็นคอกวัว ปุ๋ยเพียบเลย กำลังกินหญ้าอยู่ จ๊ะเอ๋ จับได้ไหม จับได้ไหมคะ อืม ให้ฟาง ดูค่ะ สวยจังเลย มีหญ้าหวานด้วย หมาก็อ้วน นี่ ลองดู คอกก็ใหญ่นะ วิถีชีวิตบ้านๆค่ะ ก่อนหน้านี้เล็กไปดู เล็กไม่ได้ถ่ายให้ดูท่านผู้ชมแบบเป็นป่าผักหวานคงจะได้มาอีกรอบนึง แบบป่าผักหวานแบบเกิดเต็มเลยค่ะ ป่าธรรมชาติผักหวานธรรมชาติด้วยนะ เยอะมากแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู ลืมจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย เดี๋ยวช่วงผักหวานออกยอดจะมาถ่ายให้ดู เดี๋ยวค่ะ วัว กินฟาง กินฟาง จับหน่อยได้ไหม จับหน่อยได้ไหม นี่วัวตัวเล็ก คงจะโดนยุงกัดนะ อันนี้คือเป็นคอก ดังไฟบอกพ่อ
เออ พอไฟไล่ยุง
อ๋อ ไรยุง
เออก็ดีอยู่ตอนนี้มันพอเบิดหน้าฝนก็บ่ค่อยหลายยุงบ่ค่อยมี
อ๋อแมนจ้ะ มันแห้งเนาะพื้นมันแห้ง
เออ
ไม้ก็ไม้ มีไม้ น้องพามา พามา เนี่ยค่ะ สวย แค่นี้นะทุกคน พามาดูวิถีชีวิตจ้ะ ปลูกมะนาว ดกๆ มีปุ๋ย มีน้องหมา ไก่ อันนี้คือเป็น เป็นที่นานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า